สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันเป็นประจำนะคะสำหรับในตอนนี้ก็ซีซั่นที่ 2 ของหาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักรนั้นจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแหมไม่จุใจเลยอะ36 ตอนเองนะคะ กับการรอคอย 5 ปีค่ะ ก็เป็น topic ได้เรื่อยๆนะคะสำหรับไอ้คำว่า 5 ปี ที่มันเป็นการห่างระหว่างซีซั่นที่ 1 แล้วก็ซีซั่นที่ 2 นะคะ <laughs> พวกเราก็มีความหวังกับซีซั่นที่ 3 แล้วกันนะคะ ว่ามันไม่น่าจะนานเท่าไหร่เนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนะคะซีซั่นที่ 2 เดี๋ยวหวานขอสรุปไฮไลท์แบบเด็ดๆสำคัญสำคัญนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในตอนนี้ก็ยังจบในแบบที่ว่าชีวิตของฟ้านเสียนของพวกเรานั้นยังตกอยู่ในช่วงวิกฤตนะคะ เพราะว่าเขานั้นอยู่ที่เจียงหนานแล้วก็มีโอ้โหเหล่าหลายขุมกำลังมากๆที่ต้องการจะฆ่าฟ้านเสียนนะคะ แต่ก็ฟ้านเสียนของพวกเราเองก็มีสิ่งดีๆอยู่เยอะนะคะ connection เองแล้วก็อำนาจของเขาในสำนักตรวจสอบรวมทั้งแบบผู้ที่คอยช่วย support เขาอยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ ก็ถือว่าโอเคอะสู้ได้แล้วก็พระเอกของพวกเราเป็นคนฉลาดด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าพระเอกไม่ได้ฉลาดคนเดียวเพียงแต่ว่าคนอื่นที่รู้แล้วก็ฉลาดด้วยเนี่ยเขาเอาพระเอกของพวกเราไม่ลงเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่พระเอกของพวกเราบางครั้งพลาดไปบ้างเนี่ยฟ้านเสียนเนี่ยเพราะว่าฟ้านเสียนไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปนั่นเองนะคะ คือข้อมูลเขายังน้อยอยู่นั่นเองค่ะ แต่พอมาซีซั่นที่ 2 นี้เขาได้รับข้อมูลมากขึ้นมากขึ้นนะคะไฮไลท์สุดๆเลยมันจะอยู่ช่วงกลางๆเรื่องผ่านมาแล้วนะคะ นั่นก็คือในตอนที่ฟ้านเสียนของพวกเราถูกท่านเงาเสียบเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่แท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าพอเสียบปุ๊บมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของฟ้านเสียนก็คือเจิ้นฉีของเขาพลังหายไปหมดเลยนะคะ กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปก็คือไม่มีพลังยุทธเลยหลังจากการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อมาเขาก็ต้องได้รับภารกิจค่ะที่จะต้องไปที่เจียงหนานนะคะ เขาไปคือก่อนที่จะไปเนี่ยไอ้ความที่เขาเป็นลูกของเย่ชิงเหมยกับจักรพรรดิชิงเนี่ยมันก็ถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะทำให้กองกำลังซึ่งปกติแล้วทั้งส่วนใหญ่ในราชวงศ์เนี่ยจะเกลียดเย่ชิงเหมยอยู่แล้วก็เลยพลานแบบว่าเกลียดฟานเสียนซึ่งเป็นทายาทนะคะเป็นลูกชายของเย่ชิงเหมยมาด้วยก็เลยทำให้มีการขยับกันมากมายไปหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้ในช่วงก่อนจบก็เกือบจะถูกลอบสังหารโดยท่านอินจือหลันนะคะ อินจือหลันนี่เป็นศิษย์เอกค่ะศิษย์คนโตของท่านซื่อกูเจี้ยนนะคะจากตงอีนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณไหถังตัวตัวซึ่งรับบทโดยคุณซินจือเล่ยนะคะในซีซั่นที่ 3 ก็หวานว่าน่าจะเป็นคุณซินจือเล่ยนี่แหละ เธอน่ารักนะในซีซั่นที่ 2 เอวเล็กนิดเดียวนะคะ <laughs> แล้วก็มาช่วยเหลือฟ้านเสียนทันเวลาพอดีค่ะ เพราะว่านางมาที่เจียงหนานนะคะ อาจารย์ให้เอาไอ้เทียนอี้เต๋าซึ่งเป็นคัมภีร์วิถีแห่งจิตเนี่ยแหละค่ะมาให้กับฟ้านเสียนของพวกเรานะคะ แต่ในบทละครก็มีการเสริมเข้าไปด้วยว่าท่านขู่เหอนั้นก็เล่นกลเล็กน้อยกับตำรานะคะ ก็เป็นฉากกิมมิคให้คนได้หัวเราะนั่นเอง แต่ว่าก็ถูกดึงกลับมาให้เหมือนกับนิยายต้นฉบับโดยไหถังตัวของพวกเราเป็นผู้ที่ฆ่าคำผิดให้ <laughs> ฆ่าคำผิดในตำราให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูบทพูดกันเองนะคะ ตลกมากเลย บทพูดในฉากในละครนะคะ คือประมาณว่าก็ช่วยนะ คือช่วยฟ้านเสียนนะ แต่ก็ขุดหลุมดักฟ้านเสียนเอาไว้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ พอเป็นรอยยิ้มให้พวกเราได้ขำๆกันค่ะเอาละค่ะ ทีนี้นะคะในท้ายที่สุดแล้วหากไม่ใช่ด้วยความห่วงใยนะคะของท่าน เย่หลิวอินในความที่แบบเป็นมนุษย์นะคะคือเขานั้นเป็นห่วงความวุ่นวายนะคะของแคว้นต้าชิง ถ้าเกิดว่าฟ้านเสียนตายไปเนี่ยจะต้องเกิดความวุ่นวายแน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยด้วยเลือดของความรักชาติค่ะต้าชิงนี่คืออะไรที่เป็นหนึ่งในจิตใจของเย่หลิวอินนะคะเขาก็เลยไม่ฆ่าฟ้านเสียนนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาแคร์กับครอบครัวตระกูลเย่ของเขาไหมเขาไม่แคร์นะคะ ตลกมากเลยอ่ะบทพูดอีกแล้วนะหวานต้องเน้นว่าบทพูดนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันในเวอร์ชั่นที่เป็นภาคไทยแล้วก็ซับไทยเรื่องนี้ถือว่าบทพูดเจ๋งมากค่ะ เรามาสรุปกันเลยนะคะจักรพรรดิชิ่งนะคะ รับบทโดยคุณเฉินเต้าหมิงนะคะ ในซีซั่นที่ 2 เปิดด้านที่โหดเหี้ยมของเขาโคตรๆออกมาด้วยนะคะ แต่นี่ยังเป็นแค่ช่วงน้ำจิ้มเท่านั้นค่ะ ในซีซั่นที่ 3 โหดกว่านี้อีกนะคะ ตั้งแต่ลำดับเหตุการณ์จากการวางแผนรอบสังหารตัวเองที่ไอ้วัดเฉียนคงนั่นแล้วนะคะ แล้วก็ ในจุดนั้นก็คือนอกจากคือได้ประโยชน์เยอะท่านจักรพรรดิชิงเนี่ยก็คือในประเทศเย่จงออกไปจากเมืองหลวงได้นะคะ แล้วก็ยังทำให้เย่หลิวอินนั้นต้องปรากฏตัวอีกด้วยนะคะเอาล่ะแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะถูกมองเห็นโดยเฉินผิงผิงอยู่แล้ว เฉินผิงผิงรับบทโดยคุณอูกังนะคะซีซั่น3ก็หวั่นว่ามาแน่นอนสำหรับคุณอูกังค่ะแต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ท่านเฉินผิงผิงนี่วางแผนไปก่อนค่ะ แล้วบอกฟ้านเสียนทีหลังนะคะ <laughs> ก็มักจะทำให้ผู้คนต้องแปลกใจกับวิธีการสอนของท่านเฉินผิงผิงอยู่เป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นจากแผนของเฉินผิงผิงก็เกิดหลายอย่าง อย่างเช่น ท่านเงาเสียบแบบเอามีดเสียบไปที่หัวใจของฟ้านเสียนนี้มันก็เป็นเรื่องราวของความผิดพลาดของแผนการเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้แล้วเฉินผิงผิงเป็นห่วงนะคะฟ้านเสียนมากก็ส่งเงานะคะ ส่งท่านเงาไปเป็นองครักษ์ดูแลฟ้านเสียนที่เจียงหนานด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พวกเราแบบต้องสูญเสียเขาไปในซีซั่นที่ 3 นะคะ เพราะมันเป็นไฮไลท์ ถ้าจะจบได้เฉินผิงผิงจะต้องเสียชีวิตนะคะ มาที่จุดของไฮไลท์ที่ 2 นะคะ ความรักของฟ้านเสียนที่มีต่อครอบครัวของเขานะคะ ก็อย่างฟ้านเจี้ยนนะคะ แล้วก็แม่เล็กอย่างท่านหลิว หรูอี้นะคะก็ฟั่นเจี้ยนรับบทโดยคุณเกาซูกวงนะคะก็เป็นดาราอาวุโสซึ่งเรื่องนี้ในซีซั่นที่2เราจะได้เห็นคุณ ซูกวงนะคะมา รับบทฟั่นเจี้ยนที่มีความวีนเยอะแล้วคนที่โดนวีนมากที่สุดนะคะก็คือเฉินผิงผิงวีนจนกระทั่งในฉากแบบช่วงท้ายๆเฉินผิงผิงหลบนะคะไปอยู่ ในที่กักขังกับท่านเฟยเจียด้วยนะคะก็ตลกดีนะคะเหล่าบรรดาผู้อาวุโสค่ะแล้วก็แม่เล็กเซ็กซี่มากชีวิตจริงเธอสวยมากเลยนะคะคุณเจ้าเคอค่ะก็รับบทเป็นแม่เล็กนะคะคุณหลิวหรูอี้นะคะโอ้ได้เห็นเธอแบบใส่ชุดธรรมดานะคะที่ไม่ใช่ชุดจีนโบราณเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยนะคะไม่ได้โป๊นะคือสวยอ่ะ <laughs> เธอเป็นคนสวยนะคะเอาล่ะทีนี้สำหรับฟ้านรั่วรั่วเองนะคะตอนนี้ได้กลายมาเป็นลูกศิษย์แล้วของทั้งฟ้านเสียนคือเป็นลูกศิษย์ในการเรียนวิชาการแพทย์นะคะได้ถ่ายทอดการผ่าตัดในเวอร์ชันละครนี้ประมาณไม่กี่นาทีเนาะ 2-3 นาทีนี้ผ่าตัดรถเลยนะคะแล้วก็ยิงปืนตอนนี้ก็ ไหลนิ่งมือนิ่งใจนิ่งแล้วนะคะเดี๋ยวรอซีซั่นที่3รอดูเธอจับนะคะบาเลตเนาะเป็น sniper นะคะส่วนฟ้านซีเจ๋อนั้นนะคะคุณกั้วฉีหลินมาแน่นอนในซีซั่นที่3นะคะก็ลาไปเป่ยฉีแล้วแล้วเขาได้พบจุดหมายคือเป้าหมายของเขาแล้วว่าเขานั้นจะรวยจากอะไรนะคะเขาจะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินค่ะเพื่อนๆเขาจะไปประจำที่เป่ยฉีแล้วก็หาลูกค้ามาเยอะๆเลยนะคะเพื่อที่จะมาทำการค้ากับไอ้ตาชิงแขวนชิงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทางด้านหลินวันเอ๋อนั้นก็เข้ามาเป็นสะใภ้นะคะตระกูลฟ้านอย่างเต็มตัวเรียบร้อยแล้วแต่งงานนะคะความรักสมหวังกับทางฟ้านเสียนค่ะไฮไลท์ต่อมาก็คือหลี่อินลุยนะคะองค์หญิงใหญ่รับบทโดยคุณหลี่เซียวหลันนะคะท่านนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะอายุเธอเยอะแล้วนะประมาณแบบ47 48นะคะแต่เธอสวยมากๆเลยค่ะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ค่อยจะรับเล่นละครแล้วนะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็เหมือนเป็นตำนานเนาะสำหรับหานท้าเธอก็รอเล่นเรื่องนี้อยู่แหละเอาจริงๆ <laughs> ปกติเธอไม่ค่อยรับเล่นแล้วสำหรับละครนะคะเธอรวยมากมายแล้วค่ะก็อยู่มานานแล้วในวงการบันเทิงนะคะก็พอรู้ว่าฟ้านเสียนเนี่ยเป็นบุตรชายของเย่ชิงเหมยโอ้โหค่ะในเวอร์ชันละครเธอโอ้โหคุ้มข้างนะคะได้เห็นคนสวยมีความคลั่งแค้นจนปากจูเลยนะคะมีหลายท่านก็แซว <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะไม่ยอมที่จะไว้ชีวิตฟ้านเสียนแน่ๆเลยแล้วมาแน่ๆค่ะในซีซั่นที่3สำหรับหลี่อินลุยนะคะเพราะว่าเป็นตัวตึงเป๊ะเลยนะคะตึงเป๊ะสุดๆเช่นเดียวกันอีกหนึ่งตัวละครค่ะหวานก็คาดเดาว่าคุณหลี่เซียวหรันนั้นเธอต้องมาแน่ๆนะคะเพราะเธอก็คือรอเล่นเรื่องนี้เพื่อให้เป็นตำนานนั่นแหละค่ะ ก่อนที่เธอจะ bye bye ไปจากวงการนะคะมาที่องค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อกันบ้างค่ะ รู้ทุกเรื่องรู้ทันทุกอย่างแต่ป้องกันแล้วก็พลาดทุกครั้งนะคะ <laughs> น่าสงสารชีวิตของหลี่เฉิงเจ๋อองค์ชายรองนะคะ รับบทโดยคุณหลิวต้วนต้วนค่ะเลวยังไงให้คนแบบไม่เกลียดเขานะคะ คือเขาเนี่ยโดนเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเขาโดนให้ทำอ่ะโดนผลักผลักผลักไปเรื่อยๆตามเหตุการณ์นะคะถ้าไม่ทำคือเขาก็รักษาชีวิตของตัวเองไว้ไม่ได้นะคะ แล้วในตอนนี้เขามีภาระอีกนะคะ คือเขาต้องการจะปกป้องเย่หลิงเอ๋อนะคะ เขามีเหมือนกับในเวอร์ชันละครก็เหมือนเขามีความรู้สึกให้กับเย่หลิงเอ๋อแบบมากอะที่รับบทโดยคุณจินเฉินนะคะ เย่หลิงเอ๋อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วด้วยส่วนตัวของเขาที่แบบชีวิตก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ยังมีห่วงอีกที่จะต้องปกป้องก็คือเย่หลิงเอ๋อซึ่งอยู่คนเดียวแล้วในเมืองหลวงนะคะ เพราะว่าท่านเย่จงแล้วก็คนอื่นๆของตระกูลเย่ถูกแบบให้ไปอยู่นอกเมืองหลวงหมดแล้วนะคะเดี๋ยวในซีซั่นที่ 3 ก็น่าจะเป็นคนเดิมนะคะ ก็คือคุณหลิวต้วนต้วนน่าจะมาค่ะ เพราะว่าเขาเล่นอยู่แล้วก็สนิทกับกองฝ่ายผลิตนี้ค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าดาบพิฆาตกลางหิมะก็เขาก็อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในซีซั่นที่ 1 เหมือนจะตัดให้เขาซึ่งเป็นองค์ชายเหมือนกันเนาะองค์ชายที่แบบพ่อไม่รักปะ ก็ลูกนอกสมรสเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะเขาเป็นองค์ชายลูกนอกสมรสนะคะ รู้สึกว่าจะเสียชีวิตไปพร้อมกับอาจารย์ที่เขารักแล้วนะคะ ในซีซั่นที่1นะคะอ่ะทีนี้ค่ะมาที่ตัวละครที่4นะคะหลี่เฉิงเฉียนรัชทายาทเปิดด้านมืดออกมาแล้วนะคะ เห็นเขาตลกตลกชอบทำท่าทางแบบโง่เขลาแต่ว่าไม่เขลาแล้วโอ้โหนี่มาดู ความโหดๆของเขานะคะ คือเขานั้นน่ะความรู้สึกของเขาคือเขารู้สึกว่าฟ้านเสียนเนี่ยไม่มาแข่งขันกับเขาหรอกเพื่อที่จะชิงบัลลังก์นะคะ แต่ว่าการที่ฟ้านเสียนนั้นไม่ยอมมาอยู่ฝั่งเขา ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบที่น้อยอ่ะรบกวนจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นณจุดนี้ก็ทำให้ โดนแม่ผลักดันด้วย แต่ถามว่าเขากลัวแม่เขาเชื่อแม่ไหมไม่ค่อยเชื่อนะ เอาจริงถึงแม้ว่าจะคุกเข่าโอ้โหทำแบบร้องไห้บางทีกลัวเหมือนกลัวแม่อะไรเงี้ย แต่จริงแล้วเขาก็แอบผลักดันแม่ให้เป็นผู้ไปพูดกับพ่อเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะ คือให้พ่อน่ะก็คือถ้าจะเกลียดห้ามเกลียดเขารัชทายาทน่ะอยากให้พ่อรักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรืออะไรแบบเนี้ยเรื่องไหนก็ตามก็จะให้แม่ออกหน้าเพื่อที่จะให้แม่โดนพ่อเกลียดแล้วเขายังเป็นคนที่พ่อรักอะไรแบบเนี้ยดูทรงของรัชทายาทแล้วเป็นคนที่แบบโอ้โหร้ายอยู่ภายในมากๆเลยนะคะทำตัวเป็นหมูอะแต่จริงๆแล้วเป็นเสือรองาบอยู่นะคะ มาที่หลี่เฉิงรู่นะคะ องค์ชายใหญ่ของพวกเราค่ะ รับบทโดยคุณฟู่ซินปอนะคะ โอ้ยหน้าตาหล่อมากแล้วก็หุ่นดีอะตอนนี้ผอมลงนะคะ ก็ ในจุดของซีซั่นที่2นั้นนะคะเปิดเรื่องมาคือดูแล้วจะไม่ค่อย กินเส้นอะไรกับฟ้านเสียนแต่ว่าพอดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆแล้วเป็นสหายกันเรียบร้อยไปแล้วนะคะเป็นพันธมิตรกันจริงๆในเวอร์ชั่นละครก็หนาแน่นเลยนะคะเห็นเขายิ้มให้กัน <laughs> มีเคมีบ่อยๆนะคะแหมคู่กันได้เลยค่ะสำหรับองค์ชายใหญ่กับฟ้านเสียนนะคะไม่ต้องมีผู้หญิงแล้วไม่ต้องมีนางเอกไม่ต้องมีองค์หญิงใหญ่เป่ยฉีนะคะแต่ไม่ใช่แซวเล่น <laughs> แซวเล่นค่ะเขาก็เหมือนเป็นมีมิตรภาพต่อกันนั่นเองนะคะส่วนองค์ชาย3ก็มีมิตรภาพดีๆให้กับท่านฟ้านเสียนเช่นเดียวกันแล้วก็ตอนนี้ไปเป็นศิษย์แล้วอย่างเป็นทางการของฟ้านเสียนด้วยนะคะมาที่นะคะไฮไลท์ต่อมาค่ะผู้ส่งสารของวิหารเทพปรากฏตัวนะคะผู้ที่รับบทนี้ค่ะออกมาแป๊บเดียวนะคะคุณเว่ยปิงหัวค่ะคุณเว่ยปิงหัวนะคะไม่สามารถจะเอาชนะท่านอาอูจูของพวกเราได้ท่านอาก็ต้องมาอีกนะคะคุณถงเมิ่งซื่อนะคะเขาเป็นพระเอกในหลายๆเรื่องแล้วล่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องมาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าหานท้ามันเป็นตำนานนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาจบซีซั่น3ให้ได้สำหรับท่านอาอูจูของพวกเรานะคะก็เรียกได้ว่าผู้ส่งสารของวิหารเทพนะคะที่ปรากฏตัวในซีซั่นที่2นั้นนะคะแพ้ท่านอูจูแล้วก็ถูกจักรพรรดินะคะจักรพรรดิชิ่งสั่งให้คนเอาไปเผาเลยค่ะ <laughs> เผาหุ่นยนต์นะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้คาดเดาเนื้อหาของซีซั่นที่3กันนะคะก็ ถ้าตามคำพูดของท่านผู้เขียนบทก็คือจะให้มันจบปิดจ็อบในซีซั่นที่3เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะต้องได้ดูไปจนถึงนะคะฉากจบก็คือจักรพรรดิชิ่งตุยนะคะกลายเป็นเถ้าถ่านไปนั่นเองนะคะสิ่งที่หลายๆคนรอดูนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องนี้มันในเวอร์ชันละครเขาเน้นแบบสามีเดียวเมียเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะมีการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างนะคะระหว่างฮ่องเต้หญิงของเป่ยฉีหรือเปล่านะคะกับทางด้านของฟ้านเสียนของพวกเรานะคะจะต้องมีการอธิบาย clear cut ไหมเพราะว่าในซีซั่นที่2มีการ clear cut ชัดเจนนะคะของฟ้านเสียนกับไหถังตัวตัวนะฟ้านเสียนบอกเองเลยว่าท่านแบบคือเขาอะนับถือแล้วก็ถือว่าไหถังตัวตัวนั้นเป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็ดีที่สุดของเขาเลยนะคะโอ้โหมีการเคลียร์แบบนี้นะคะทีนี้สำหรับผู้หญิงคนอื่นๆไม่รู้ว่าจะมีการพูดถึงด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก็เน้นหลัวเดียวเมียเดียวกันนะคะสำหรับเวอร์ชันละครนะคะไม่เกี่ยวกับโลกวรรณกรรมถ้าใครอยากจะมันสุดขีดนะคะก็ต้องไปอ่านนิยายนะคะเอาละค่ะทีนี้ในส่วนของไฮไลท์ต่อไปก็คือความสัมพันธ์นะคะของ ต่อเนื่องอ่ะมันต้องต่อเนื่องจากซีซั่นที่2ใช่ไหมมันก็ต้องมีฉากแต่งงานหรือเปล่าหรือว่าอธิบายความสัมพันธ์ขององค์ชายใหญ่นะคะหลี่เฉิงหรูกับองค์หญิงใหญ่แห่งเป่ยฉีซึ่งเดินทางมาถึงที่ ต้าชิงตั้งนานแล้วนะคะ จะแต่งงานหรือว่าจะมีอะไรไหมมันก็น่าจะมีอะไรต่อเนื่องให้พวกเราได้ดูใช่ไหมคะแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างหลี่เฉิงเจ๋อองค์ชายรองกับเย่หลิงเอ๋อนะคะ มันก็ต้องมีผลลัพธ์เช่นเดียวกัน ไม่ว่าในเวอร์ชันละครจะให้พวกเขาแต่งงานกันหรือไม่มันก็ควรที่จะมีบอกพวกเราต่อไปนะคะ แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับตระกูลเย่อีกด้วย <laughs> ว่าตระกูลเย่นั้นเดี๋ยวเย่จงเนาะจะต้องมีส่วนร่วมในศึกนะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับหลังจากที่ในขณะที่เกิดที่ยุทธการต้าตงซานแล้วก็การกบฏอะไรแบบนี้นะคะตระกูลเย่ก็ยังคงมีไฮไลท์อยู่เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่ะไฮไลท์ต่อมาก็คือผลลัพธ์ของหลินหวันเอ๋ออีตัวเนี้ยคือมันแทรกมาในบทละครนะคะ คืออยู่ๆแล้วหลินหวันเอ๋อเป็นเวอร์ชั่นวีนขึ้นมา แล้วก็ต้องการจะแก้แค้นท่านอาอูจูแล้วท่านอาอูจูของพวกเราก็บอกไปแล้วว่าเขายินดีจะมอบชีวิตของเขาให้กับหลินหวันเอ๋อนะคะแต่หลังจากที่แบบฟันเสียนอยู่ดีมีสุขเรียบร้อยแล้วอะไรแบบเนี้ยคือมันจะไปจบที่ตรงไหนล่ะในเมื่อเริ่มไอ้พล็อตนี้ขึ้นมานะคะ ก็ไม่รู้ไม่ซื้อเท่าไหร่สำหรับพล็อตนี้นะคะ เอาเป็นว่าก็ถ้าไฮไลท์ที่ 3 จะลืมพล็อตนี้ไปก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ทวงถามนะคะ เอาเลย <laughs> ไม่ทวงถามค่ะไปเรื่อยๆนะคะ กลัวไม่จบกลัวไม่จบไปเน้นฉากอื่นดีกว่านะคะไฮไลท์ต่อไปนะคะก็ต้องเป็นไอเนี้ยมาแน่ๆค่ะหวานว่าเฉินผิงผิงเข้ามาเพื่อจะลอบสังหารจักรพรรดิชิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เรียกว่าลอบสังหารเนาะก็จะมาสังหารต่อหน้ากันเลยนี่แหละนะคะณจุดนี้เราก็คืออยากเห็นไอ้ตัวนั้นอะอยากเห็นไอ้ปืนลูกซองนะคะ <laughs> ไอ้กลไกที่ทางเย่ชิงเหมยเนี่ยได้จัดเตรียมไว้สร้างไว้ให้กับเฉินผิงผิงนั่นเองนะคะ อยากเห็นว่าจะยิ่งใหญ่ยังไง แล้วก็ทางด้านจักรพรรดิชิงนั้นจะใช้อะไรในการป้องกันนะคะ มันต้องมีอะไรคูลๆเท่ๆเนาะอะทีนี้นะคะ มาถึงไฮไลท์ต่อมาก็คือวิหารเทพค่ะ อยากเห็นภายในของวิหารเทพเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็อยากจะแบบอย่างน้อยไม่ทางด้านความทรงจำของท่านอูจู่ หรือว่าอาจจะเป็นแบบฟันเสียนไปไหมหรืออะไรแบบนี้ อาจจะเป็นในความทรงจำของท่านอาก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ระบบของท่านอาก็ก้องแก๊งเหลือเกินนะคะ รวนสุดๆ ไม่รู้ว่าจะพาพวกเราไปกลับไปที่ความทรงจำว่าวิหารเทพมันมีอะไรในนั้นหรือเปล่า แล้วก็อยากเห็นเรื่องราวของเย่ชิงเหมยมากยิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าจะได้เห็นไหมนะคะแล้วจริงๆแล้วในรายละเอียดนะคะที่เป็นการ อยู่ด้วยกันของท่านเติ้งอะค่ะเหล่าเติ้งของพวกเรานะคะเติ้งจื่อยั่วกับหวังฉีเหนียนเนี่ยที่ได้ช่วยเหลือนะคะฟ้านเสียนนั้นมีเยอะมากๆมีไฮไลท์หลายๆฉากเลยอะอยากให้เอามาใส่เยอะๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ดีที่น่ารักมากๆเลยหวานเองอะหวานชอบทั้งหวังฉีเหนียนนะคะที่รับบทโดยคุณเทียนอี้นะคะแล้วก็เหล่าเติ้งนี่ก็น่ารักนะชอบเขานะ ดูลุงแกตลกตลกดีนะคะ รับบทโดยคุณอี้ไอเล่ยนั่นเองนะคะ เขาเป็นดาราที่มีชื่อเสียงนะคะ เขาเล่นเรื่องอื่นนี่เขามีตำแหน่งใหญ่โตอยู่ แต่พอมาเล่นเรื่องนี้ <laughs> มาเป็นลูกน้องนะคะของพระเอกอีกทีหนึ่งแต่ก็น่ารักเนาะอะละค่ะ ก็อยากจะให้เห็นนะคะ ใส่ฉากแบบที่แบบอยู่เคียงข้างฟันเสียนเยอะๆหน่อยสำหรับเหล่าเติ้งแล้วก็เหล่าหวังนะคะ หวังชีเนียนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มานะคะบทของฟ้านรั่วๆอยากเห็นมากๆค่ะ ก็คือในบทที่ยิงปืนนะคะ เป็น sniper สาวสวยๆนะคะ แบบBarrett rifle ซุ่มยิงซุ่มยังไงนะคะ แล้วก็ยิงยังไงบ้างนะคะ <laughs> อยากเห็นมากๆเลยค่ะ ก็ถ้ากฎหมายจีนมันยังเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวข้องกับไอ้จำนวนตอนของซีรีส์ถ้ามันต้องมี 40 ตอนเนี่ยก็คัดเอาแบบไฮไลท์มาเลยแล้วกันนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะก็ไม่ต้องไปแทรกให้มัน <laughs> คือหมายความว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนบทละครอะไรแล้วอ่ะก็คือสกัดเอาแค่ไฮไลท์เนี้ยออกมาทั้งหมดนี้นะคะ ที่หวานกล่าวมาหวานว่ามันก็ได้แล้วล่ะ 40 ตอนนะคะ ก็เรื่องนี้นิยายต้นฉบับมันก็มันแล้วก็สนุกมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผู้เขียนบทเขาไม่ต้องแบบใส่ความอโลฮาในจินตนาการของเขาเข้าไปเพิ่มมาก แค่ทำให้มันมีกิมมิคอะไรที่แบบบทพูดนะคะมีความเจ๋งๆอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ที่ผ่านมาพวกเราก็ยอมรับได้อยู่แล้วเนาะพวกเรารอดูนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะ นี่พวกเราก็รอกันอยู่เนาะซีซั่นที่ 3 แล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวเปิดกล้องอะไรเมื่อไหร่ มีการขยับอะไรเมื่อไหร่อย่างไร เดี๋ยวหวานจะรายงานให้เป็นระยะระยะเลยนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับข่าวของทางประเทศจีนนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวก็ไม่มีอะไรมาเล่าให้ทุกท่านที่สนใจฟังนะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ